ที่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแม่ลูกฐานะยากจนอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ แม่ผู้ชราทำงานอย่างหนักไม่ย่อท้อ ต่างจากลูกชายชื่อเก่ง ซึ่งแสนจะเกียจคร้านเป็นที่สุด เก่งเอาแต่เที่ยวสนุกสนุกไปวันๆ โดยไม่สนใจจะช่วยแม่ทำงาน ซ้ำยังคบเพื่อนเกเร พากันเล่นการพนันอีกด้วย เวลาแม่ตามเก่งกลับบ้านไปช่วยงาน เก่งมักจะทำหน้าทะเล้น และตอบแม่ว่า ไม่ทำหรอก ทำไปทำไม เหนื่อยจะตาย แม่ได้แต่เสียใจ แต่ก็ไม่เคยพูดออกมา ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนัก เพราะเป็นห่วงกลัวลูกจะลำบาก เฮ้ย ถ้าแม่เจ็บป่วยตายไปเสียก่อนเก่งจะอยู่อย่างไร เจ้าจะเอาตัวรอดได้ไหม ผู้เป็นแม่บ่นกับตัวเองหลังจากเที่ยวเล่นใกล้ค่ำ ระหว่างทางกลับบ้าน เก่งต้องเดินผ่านบ้านเพื่อนชื่อแก้วเป็นประจำ และและเห็นแก้วทำงานหลายอย่างด้วยความขันแข็ง แต่เก่งไม่เคยจะใส่ใจเรื่องนี้ คิดอยู่เพียงว่า ทำไมฐานะทางบ้านของเขากับแก้วจึงแตกต่างกันนักและแล้ววันหนึ่ง เก่งก็ได้คำตอบที่เขาสงสัย เมื่อเห็นแก้วกราบไหว้พระ ก็คิดได้ว่า ใช่แน่แล้ว พระองค์นั่นเองที่บันดาลโชคลาภเงินทองให้เจ้าแก้ว เก่งรีบเดินไปวัด ตรงเข้าไปกราบหลวงพ่อทันที ผมจะมาขอพระพุทธรูปสักองค์ไปกราบไหว้บูชาที่บ้านครับ เก่งบอกหลวงพ่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระในบ้านทำให้เพื่อนเขาร่ำรวย หลวงพ่อได้แต่บอกว่า เจ้ามีพระอยู่ในบ้านแล้ว ไม่ต้องขอหลวงพ่อหรอก เอ ที่บ้านผมไม่มีพระสักองค์เลยนะครับ เก่งบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แล้วเจ้าจะเข้าใจ รีบไปเถอะ ฝนใกล้ตกเต็มที หลวงพ่อพูดเพียงเท่านี้ และไล่เก่งกลับบ้านเก่งยังคงครุ่นคิดถึงคำพูดของหลวงพ่อ แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ฝนเริ่มตกและหนักขึ้นเรื่อยๆ เก่งเดินฝ่าพายุฝน เขาเปียกโชกและหนาวสะท้านไปทั้งตัว เมื่อเก่งถึงบ้าน แม่ก็ยืนถือผ้าเช็ดตัวรออยู่ แม่ยิ้มดีใจที่เห็นลูกชายกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แล้วรีบเช็ดเนื้อตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า จุดเตาไฟให้ลูกได้อบอุ่น เนื่องจากเก่งตากฝนเป็นเวลานาน เขาจึงล้มป่วย นอนซมเพราะพิษไข้ แม่คอยเฝ้าดูแลตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยความห่วงใย อยากให้ลูกชายหายป่วยเร็ววัน
อืม
ตลอดทั้งวัน แม่ง่วนอยู่กับการหุงหาอาหาร ป้อนข้าวป้อนยาเช็ดตัวให้ลูก พอมีเวลาได้งีบประเดี๋ยวเดียวก็ต้องฝืนตื่นมาคอยดูแลอาการของลูก คืนต่อมาเป็นเพราะพิษไข้ ทำให้เก่งเพ้อภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมา ภาพของแม่ที่เฝ้าทนุถนอมด้วยความรักความห่วงใย ใส่ใจดูแลเขาไม่เคยคลาดสายตา เก่งซาบซึ้งใจจนเพ้อเรียกหาแม่ แม่ แม่จ๋ารุ่งเช้าพอเก่งฟื้นไข้ก็ลุกขึ้นมองหาแม่ เขายังจำภาพเมื่อคืนได้ เขาเห็นแม่ยังคงทำงานหนักอยู่เช่นเดิม เก่งรู้สึกผิดที่ปล่อยให้แม่ผู้เริ่มแก่ชรา ต้องเหน็ดเหนื่อย หนำซ้ำเขายังชอบก่อเรื่องให้แม่ทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา เก่งหวนนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อ เก่งตรงเข้าไปกราบเท้า เก่งตรงเข้าไปกราบเท้าแม่ น้ำตานองหน้า ที่แท้พระในบ้านที่ควรกราบไหว้ก็คือแม่พระของลูกนี่เอง แม่จ๋าลูกขอโทษ
Mama, wat is dit?
ไม่มีคำพูดใดจากแม่นอกจากน้ำตาที่ไหล อาบแก้มด้วยความตื้นตันใจ
Mama, wat is dat?
What is this?
Die, dat.
ตุ๊กแก ไหนลองพูดสิตุ๊กแก
Coco?
แยะแกโก
Oh ja.
ลองพูดดิตุ๊กแก
Toeke.
ตุ๊กแกร้องไงตอกตอก
Toeke. Tok tok.
ตอกตอก
Tok tok. Ik heb echt nooit een kikkel gezien.
ตอกตอก Ja, in Thailand wel.
Echt nooit.
อยู่ที่เมืองไทยเต็มเลยลูก
Echt nooit heb ik dat gezien.
อือหือ
In het echt leven.
นี่คือผู้เขียนค่ะ วีรยุทธ์เลิศสุดวิชัย
Wat is dat?
การที่เด็กๆจะเติบโตขึ้นเป็นคนดีมีความสามารถมีความสุข และเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขของผู้อื่นนั้น พ่อแม่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ถ้าทั้งพ่อและแม่ได้เลี้ยงลูกด้วยตนเองและเลี้ยงลูกอย่างถูกต้อง ก็เท่ากับเป็นการวางรากฐานของสังคมที่ดีงามไว้ในอนาคต ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี ประธานกรรมการมูลนิธิเด็ก